ตัวนี้หนึ่งเหรียญนะครับ สวยๆเลยเนาะ เขาเรียกว่าเหรียญรอแปดดีบุก นะจ๊ะ นี่ อ่า หนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งก็คือรอหก นะครับ แล้วก็สตางค์รูสองเหรียญ แล้วก็รอหกเล็ก นี่รอหกเล็ก เนาะ อ่า แล้วก็สตางค์รูนะครับ รอสอหนึ่งสามหนึ่ง แล้วก็ อะไรนะหนึ่งสองเก้า กับ หนึ่งสองเจ็ดอ่า อันนี้หนึ่งสองเก้านี่หนึ่งสองเจ็ดแล้วก็นี่กาญจนาภิเษกอ่า ใส่เข้าไปในนี้ ใส่เข้าไปหมดเลย อึ๊บ อ่า นี่นะ หมดเลยหมดเลย อ่า นี่ แล้วก็ เหรียญนี้ เนาะ อ่า จากนั้นถุงถุง อยู่ไหนละอ้อถุงตก ใส่เข้าไป เรียบร้อยหนึ่งอัน นะ เอาตัวเทปมาติด ยึดไว้ อ่า ไว้นี่ แล้วก็ตัวนี้ มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งแบบ นี่เนาะ อ่ะ ให้ดูอย่างนี้ หนึ่งแบบ อันนี้แบบที่สอง อันนี้หนึ่งหนึ่งแบบไว้นี่ก่อน โอ้ย นี่แบบที่สอง อ่า นี่แบบที่สาม นี่แบบที่สี่ นี่แบบที่ห้า นี่แบบที่หก นี่แบบที่เจ็ด อ่ะ เสร็จแล้วเราก็รวบใส่ ถุง นี่อันนี้นี้ทีเดียว อ่า แล้วเราก็ นะครับ วางไว้อย่างนี้ แกะก๊อตเทปมาแล้วก็ เอาไปติดกับตรงนี้ไว้ อ่ะ นี่ อ่ะ อึ๊บ อ่ายึดไว้ โอเคจากนั้น ก็มาเหลือพวงกุญแจ นี่ ตัวนี้นะครับพวงกุญแจนับก่อน มีนี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก โอเคไว้นี่นะหกอัน ไว้ในนี้แล้วเราก็ใส่ถุง หยิบถุงมานะครับ ใส่ลงไปในถุง อ่า จะได้ไม่พันกัน นี่ ใส่ลงไปในถุง แล้วก็ตัวนี้ นับเลย เดี๋ยวถุงปิว เอาละเรากำลังจะนับนะ เรากำลังจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดเห็นไหมครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่เนาะ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วมันจะติดกันอย่างนี้เลยเนาะ เราก็จะเอาใส่เข้าไปในถุง ใส่เข้าไปในถุง แบบนี้ ใส่เข้าไป ในถุงแบบนี้ อ่าเสร็จแล้ว เราก็จะ แกะตัวนี้ออกมา ยึดไว้ นี่ ติดตัวนี้แล้วก็ยึดตัวนี้ไว้ อ่า นี่ติดอย่างนี้อ่ายึดแล้วครับไม่หลุดแล้วนะ ยังไงก็ไม่หลุด เนาะ
อืม
อึ๊บ นี่นะครับ ติดตรงนี้แล้วยึดกับตรงนี้ไว้ นี่ไม่หลุดแล้วเนาะ ทีนี้เราก็พับครับ พับกล่อง ปิดแน่ แล้วเราก็พาดสกอตเทปแบบยาวๆเลย แน่นสุดๆ ไม่มีอะไรแน่นกว่านี้แล้วเพื่อนๆ นี่ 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 เออ นี่
อ๋อ
อึด หนึ่ง สองชั้นเลย ปึ๊บ สอง เอ้ หนึ่ง อะโจะ สอง เออ โอเค แล้วตอนนี้ กล่องทั้งกล่องนะครับ ก็ เรียบร้อยสมบูรณ์ ทั้งสี่ด้าน อ้าว ช่าง
ใช้เข้าไป ซื้อผสมห้า ของของที พี่เก็บเงินทอนด้วยนะ
ครับผม แน่ปิ้นมาแล้ว
เดี๋ยวคิดด้านข้างก็ได้
อ๋อ
ข้าง
โอเค หนึ่งวิ สองวิ สามวิ กดหยุดอ่านเองนะครับ โอเค อันนี้บิน ว้าว หนึ่งวิ สองวิ สามวิ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเรียงนี่ก่อน อ่ะ นี่ครับ กิตติธัช จำเนียรไวยซื้อขายเหรียญนะครับ ส่งจริงขายจริง ส่งจริงไม่โกงนะจ๊ะ กิตติธัช จำเนียรไวยมีหลายคลิปแล้วเนาะ ส่งอัดคลิปวิดีโอเป็นร้อยคลิปแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เย้ ถึงมือแน่นอนนะครับ ส่งจริงนะครับ สวัสดีครับ นี่